อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ วันนี้เดินหาเห็ดอีกเช่นเคยนะคะ เห็ดมันจะเกิดประมาณตอนเช้านะคะ
มันใหญ่กว่านี้สักวันบ่
ถึงเวลาก็มาเดินรอบๆบ้านค่ะ แป๊บเดียวเจอแล้วค่ะนี่ คุณยายบอกว่ามันจะออกที่เดิมๆประจำนะคะ คุณยายก็เดินมาที่จุดตรงนี้เลย นี่เยอะมากแม่น้อยตื่นเต้นมากค่ะ เพิ่งเจอ เพิ่งเจอ เดินหาหลายวันเพิ่งจะเห็นนะคะ เก็บไม่ทันคุณยายนะ คุณยายชอบเก็บก่อน นี่ได้แล้ว นี่การเก็บก็ต้องเอาอะไรแงะลงไปข้างล่างนะคะ เพราะว่าต้องเอาขามันด้วยนะทุกคน ยายบอกว่าขาอร่อย นี่ขามันที่อยู่ใต้ดินยาวๆ นี่แม่น้อยก็แงะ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 
อยู่ห่างๆ อยู่ห่างๆเห็ดนะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะ ปิงถ่าย ถ่ายไกลๆ ไปถ่ายแม่ด้วย ถ่ายให้เห็นแม่สิ โอ้ย แม่ไม่มีไม้ ยายบอกว่าเก็บให้เอาหางมันเนี่ย เอาขามัน
ผมอยากเก็บด้วยครับ
เก็บ หนูเก็บไม่เป็นหรอก เพราะมันต้องเก็บเอาให้ถึงข้างล่าง
พอได้หรือยังอะ
โอเค
เห็ดจิ๋ว โอ้โห เห็ดจิ๋ว เห็ดจิ๋วน่ารัก
ใส่นี่
น่ารักดีอยู่นะ
โอ้ น่ารัก เออ
เห็ดจิ๋ว
เดี๋ยวแม่แคะก่อน เก็บวางไว้ข้างๆก่อนก็ได้ แล้วก็
วางไว้ข้างๆต้นไม้
เออ แล้วหนูก็ค่อยเอาใส่ตะกร้า
จิ๋วน่ารักมาก มันหนัก แต่ อยากวางไว้นี่เลย
เก่ง โอ้ ได้เยอะเลย ได้พอแกงเลย สองแกง
เอามาแล้วครับ ขอบคุณ ขอบคุณ
ยังไม่เห็นยุงสักตัว
มี
ต้องเดินเป็นแถวไหม เดินมั่วแล้วจะหาไม่เจอ มาถึงปิงปิงก็อาสาทำความสะอาดเองนะคะ ดูสิ เยอะมาก